ตอนที่สามโอสถที่ผิดพลาด สาวน้อยร่างบางในชุดสีเขียวก็คือ ลู่เอ๋อซึ่งเป็นสาวใช้ประจำตัวของเย่หยวน มีหน้าที่คอยดูแลชีวิตประจำวันของเขา ลู่เอ๋อเป็นสาวน้อยหน้าตาดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับดวงเนตรบริสุทธิ์คู่นั้นของนางที่ดึงดูดความสนใจของผู้คน ด้วยชุดอาภรณ์สีเขียวนี้ทำให้สาวน้อยดูราวกับนางฟ้าในชุดสีเขียว เย่หยวนจำเรื่องราวของลู่เอ๋อได้ดีเธอเป็นเพื่อนเล่นของเขาตั้งแต่วัยเด็กและเป็นคนเดียวที่เขาสนิทสนมรองจากพ่อและแม่ของเขา ทั้งในและนอกบ้านไม่มีผู้ใดเอ็นดูเย่หยวนสักนิด เว้นแต่ลู่เอ๋อเพียงคนเดียวแต่ไม่ว่าเขาจะเกเรสักเพียงใดลู่เอ๋อก็จะคอยดูแลเย่หยวนด้วยหัวใจของนาง ดังนั้นด้วยสัญชาตญาณเย่หยวนจึงรู้สึกสนิทสนมกับลู่เอ๋อราวกับว่านางเป็นน้องสาวตัวน้อยของเขาคนหนึ่งเลย แต่ถึงกระนั้นเจ้าของร่างเดิมนี้ก็มักสนุกกับการทำให้ลู่เอ๋อเสียน้ำตาอยู่เสมอ จริงๆแล้วแม้ว่าเย่หยวนจะเลวร้ายเพียงใด แต่เขาก็ไม่เคยใช้กำลังบังคับข่มขู่ผู้หญิงแม้แต่น้อย เขาเพียงแค่สนุกกับกลั่นแกล้งแต่ก็มีบ้างบางครั้งที่ทำเกินกว่าเหตุ จากความทรงจำที่สืบทอดจากร่างเดิมนี้ เย่หยวนพบว่าพรสวรรค์ของเจ้าของร่างเดิมนี้ไม่เลวนัก นิสัยแย่ๆเหล่านี้ล้วนเกิดจากการถูกตามใจของเย่ฮานผู้เป็นบิดาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ เพียงแต่ความรักของบิดาเปรียบดั่งภูเขา เย่หยวนไม่สามารถตำหนิเย่ฮานได้ ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกว่าเย่ฮานช่างคล้ายคลึงกับบิดาของเขาเมื่อชาติที่แล้ว นั่นนายน้อย ท่านหายดีแล้ว ลู่เอ๋อตกอกตกใจยิ่งที่ชนเข้ากับเย่หยวนอย่างจัง นางเงยหน้าขึ้นมองและพบว่าเย่หยวนดูสดใสและแข็งแรงขึ้นหลายส่วนจากเมื่อวาน นางรู้สึกยินดีอย่างมาก ความรู้สึกของลู่เอ๋อล้วนกลั่นออกมาจากใจจริง เย่หยวนหัวเราะและพูดว่า ข้าดีขึ้นแล้วนายน้อยของเจ้าเป็นผู้มีบุญ หลังจากรอดตายจากวิกฤตครั้งนี้อนาคตของข้าจากนี้ไปจะมีแต่ความสดใส ฮิฮิ นายน้อยท่านตลกจังลู่เอ๋อดีใจตั้งแต่รู้ว่าท่านไม่ตายแล้ว ในวันข้างหน้าท่านจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอน คำพูดธรรมดาธรรมดาพวกนั้นกลับมีความหมายลึกซึ้งกับผู้ฟังมาก ไม่แน่ใจว่าเหตุใดลู่เอ๋อจึงมั่นใจเช่นนั้น หัวใจของเย่หยวนหยุดเต้นคิดดูแล้วหญิงสาวช่างมีความคิดที่แปลก เย่หยวนหัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่า เอาล่ะ ตามนายน้อยของเจ้ามาไปเอาสมุนไพรที่หอโอสถได้แล้ว ลู่เอ๋อพยักหน้ารับคำสั่งและเดินตามเย่หยวนไปเงียบๆ หอโอสถเป็นร้านขายโอสถที่ตระกูลเย่ก่อตั้งขึ้นมา เป็นสถานที่ที่ทรงอำนาจแห่งหนึ่งในรัฐฉินทีเดียวและทั้งหมดต้องยกความดีความชอบให้กับเซียนโอสถอย่างเย่ฮาน ในรัฐฉินเล็กๆแห่งนี้เพียงแค่ตำแหน่งเซียนโอสถที่เป็นจุดสูงสุดและยังเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนมากหน้าหลายตา ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงตำแหน่งเซียนโอสถของเย่ฮาน หอโอสถแห่งนี้จึงจัดเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง ในรัฐฉินแห่งนี้หากตำแหน่งเซียนโอสถเปรียบดังป้ายทองคำ หอโอสถแห่งนี้ก็เปรียบได้กับชื่อเสียงของตระกูลเย่และเป็นที่ทราบกันดีว่าเย่ฮานมิได้เข้าไปทำหน้าที่วินิจฉัยโรคให้กับผู้คน แต่อำนาจอิทธิพลของหอโอสถแห่งนี้ก็มิได้เสื่อมคลายลงอันใด หอโอสถสาขาใหญ่นั้นตั้งอยู่ใจกลางตัวเมืองและมีนักหลอมโอสถคอยเป็นผู้ตรวจวินิจฉัยโรคให้กับผู้คนทุกวัน หากไร้ซึ่งขุมพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่จริง เรื่องราวเช่นนี้คงเกิดขึ้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เย่หยวนพาลู่เอ๋อเข้าไปด้านในของหอโอสถแอร์แล้วก็มีสายตาหลายคู่เหลือบมองอยู่ เย่หยวนพลันเห็นเงาสะท้อนออกจากสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความกลัว เกลียดชังและดูถูกเหยียดจากเหล่าผู้ใต้บัญชาหรือก็คือลูกน้องของท่านพ่อเขา และนั่นทำให้เย่หยวนถึงกับส่ายหัวเบาๆพลางคิดในใจว่าเจ้าของร่างเดิมนี้น่าจะเลวร้ายมากทีเดียวที่สร้างปัญหาให้แม้แต่กับคนบริสุทธิ์พวกนี้ ปกติแล้วเย่หยวนจะไม่ข้องแวะกับเหล่าผู้ใต้บัญชาพวกนี้ เขาเดินตรงไปที่โต๊ะและบอกกับเด็กฝึกงานว่า ขอกระดาษและพู่กัน เด็กฝึกงานนี้รู้จักสถานะของเย่หยวนเป็นอย่างดีและไม่รอช้า เขารีบนำกระดาษและพู่กันไปวางไว้ด้านหน้าของเย่หยวนด้วยท่าทางเคารพนอบน้อม เย่หยวนเขียนรายการสมุนไพรที่เขาต้องการอย่างรวดเร็ว ก่อนยื่นให้กับเด็กฝึกงาน เย่หยวนไม่สาธยายอะไรยืดยาวเขาออกคำสั่ง ไปนำยาสมุนไพรเหล่านี้มาให้ข้า ถ้ามีปัญหาอะไรให้ไปถามท่านพ่อของข้า เด็กฝึกงานกวาดสายตามองรายการสมุนไพรทั้งหมดและรู้สึกโล่งอกที่สมุนไพรเหล่านั้นมูลค่าไม่สูงมากนัก เขาเดินออกไปเพื่อจัดเตรียมสมุนไพรดังกล่าว สมุนไพรเหล่านั้นเป็นสมุนไพรพื้นๆแต่ใบสั่งยากลับไม่ใช่ เมื่อชาติที่แล้วของเขาเย่หยวนเป็นถึงจักรพรรดิโอสถเขาศึกษาและจำสูตรยาได้ทุกชนิด ความรู้ของเขาในเรื่องยาสมุนไพรและผลข้างเคียงของมันนั้นอยู่ในระดับที่ล้ำลึกด้วยเหตุนี้เขาจึงได้ฉายาว่าอัจฉริยะและเกือบจะถูกขนานนามว่าจักรพรรดิโอสถแล้ว เด็กฝึกงานนี้ไม่รู้ถึงความตั้งใจของเย่หยวน เขาเพียงแค่คิดว่าคุณชายจากตระกูลสูงส่งผู้นี้เพียงแค่อยากเปลี่ยนมาหาเรื่องสนุกจากสมุนไพรก็เท่านั้น ในขณะที่เด็กฝึกงานกำลังจัดสมุนไพร เย่หยวนก็นำลู่เอ๋อามาคอยที่ห้องตรวจของหอโอสถ ได้มีนักหลอมโอสถที่ทำหน้าที่อยู่ เหลือบมองเย่หยวนด้วยสายตารังเกียจ แล้วจึงกลับมาทำการรักษาคนไข้ต่อ นักหลอมโอสถที่ทำการรักษาอยู่ที่นี่ล้วนอยู่ในระดับนักหลอมโอสถมืออาชีพทั้งสิ้น บางท่านเป็นผู้ติดตามที่เย่ฮานเชิญมาและพวกเขาล้วนมีตำแหน่งหน้าตาในรัฐฉินทั้งสิ้น ผู้คนที่เข้ารับการรักษาล้วนแต่ป่วยเป็นโรคพิสดารที่คนธรรมดาไม่สามารถวินิจฉัยได้ หลังจากสังเกตเห็นการวินิจฉัยโรคของนักหลอมโอสถผู้นี้แล้ว เย่หยวนก็ได้แต่ส่ายหัวเงียบๆ หากเย่หยวนทำการรักษาด้วยตัวเอง เขาคงออกใบสั่งโอสถที่เหนือล้ำกว่านี้มาก เพียงแต่หากทำเช่นนั้นทุกคนคงประหลาดใจเกินเชื่อถือแต่ถึงอย่างไรสูตรโอสถที่นักหลอมโอสถผู้นั้นให้ ก็น่าจะได้ผลเช่นกันดังนั้นเย่หยวนจึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอันใด คนต่อไป ผู้ช่วยนักหลอมโอสถส่งเสียงเรียกอย่างไร้ชีวิตชีวา ชายร่างกำยำเดินตรงเข้ามาแต่ท่าทางของดูไม่ดีเลยใบหน้าสีม่วงคล้ำของเขามีพลังปราณที่อ่อนแอหมุนวนอยู่รอบหน้าผาก ยิ่งกว่านั้นเขาก็ไอไม่หยุดเสียด้วยชัดเจนว่านั่นคืออาการของคนถูกพิษมา นักหลอมโอสถผู้นั้นจับชีพจรอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนกระดกลิ้นจนเกิดเสียงเขาคิ้วขมวดเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า พลังปราณในร่างกายของเจ้านั้นอ่อนแอมาก แม้พลังจะอยู่ในระดับแปดแต่เจ้าคงเข้าไปในป่าปลิดชีพมาใช่หรือไม่ เจ้าคงจะชอบพิษของงูเจ็ดปีศาจกระมัง ชายร่างกำยำไม่ได้รู้สึกโกรธท่านหมอที่ประชดประชันเขาแม้แต่น้อย ในตรงกันข้ามเขากลับแสดงความชื่นชมอย่างออกหน้าออกตา พร้อมกับยิ้มให้กับท่านหมอ ท่านอาจารย์ช่างเก่งกาจข้าไร้ซึ่งหนทางและต้องเลี้ยงดูครอบครัว จึงต้องกลายมาเป็นนักล่าสัตว์อสูร ในอดีตข้าและพรรคพวกก็เพียงแค่เข้าสำรวจอยู่รอบนอกของป่าปลิดชีพเท่านั้น แต่ใครจะไปคาดคิดว่าครั้งนี้จะไปเจอกับสัตว์อสูรอย่างงูเจ็ดปีศาจเข้า นี่ข้ายังโชคดีเหลือเกินที่มีชีวิตรอดกลับมาได้พรรคพวกของข้าอีกสองคนตายคาปากของมันเลยทีเดียว หลังจากอธิบายชายร่างกำยำก็มีอาการเศร้าสร้อย แน่นอนเรื่องราวเหล่านั้นย้ำเตือนความทุกข์ใจที่เคยมี งูเจ็ดปีศาจจัดเป็นสัตว์อสูรระดับสอง ทัดเทียมได้กับระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณของมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้นสัตว์อสูรเหล่านี้ยังมีพลังการต่อสู้เหนือกว่ามนุษย์อีกด้วย ชายร่างกำยำผู้นี้มีพลังอยู่ที่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับแปดและดูเหมือนว่าพรรคพวกของเขาก็คงไม่ต่างกันนัก แล้วว่าจะไปสู้กับมันได้อย่างไรกัน เขาคิดถูกแล้วที่หนีเอาตัวรอดออกมาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสุดท้าย นักหลอมโอสถผู้นั้นพยักหน้าแล้วพูดว่า เจ้าโชคดีเป็นอย่างมากงูเจ็ดปีศาจนี้ทั้งแข็งแรงและโหดเหี้ยม การที่เจ้าเอาชีวิตรอดออกมาได้ก็ถือว่าโชคดีอย่างมากแล้วจริงๆ หากเป็นที่อื่นคงไม่สามารถรักษาพิษของมันได้ แต่ที่นี่คือหอโอสถย่อมหาใช่ปัญหาไม่ แต่กระนั้นเอง ราคาโอสถค่อนข้างสูงเจ้าคงทราบดีกระมัง เมื่อชายร่างกำยำได้ยินเช่นนั้น ก็ยินดีเป็นอย่างมากเขาเดินทางไปตามร้านขายโอสถมามากมาย แต่ละที่ล้วนบอกว่าสิ้นหวังไม่สามารถรักษาได้ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าค่ารักษาที่หอโอสถแห่งนี้ค่อนข้างสูง แต่หากเขามีทางเลือกอื่นคงไม่มาที่นี่เช่นกัน แต่เพราะเขารู้ดีว่าพิษนี้ได้กระจายไปทั่วร่างแล้ว หากเขาไม่ได้รับการรักษาโดยเร็ว เขาคงมีชีวิตได้อีกไม่เกิน สองถึงสาม วันนี้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเดินทางมายังหอโอสถและเขาเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่านักหลอมโอสถของที่นี่เก่งกาจซะจนปราดตามองก็สามารถวินิจฉัยโรคของเขาได้ อย่ากังวลไปเลยท่านอาจารย์ข้าเก็บเงินมาหลายปีและจะนำมันมาเป็นค่ารักษาครั้งนี้ เพราะหากข้าเป็นอะไรไปแล้วก็ครอบครัวของข้าคงต้องอยู่อย่างลำบาก หากท่านหมอรักษาพิษของงูเจ็ดปีศาจให้ข้าได้ ข้ายินดีจ่ายค่ารักษาทั้งหมดให้แก่ท่าน ชายร่างกำยำไอไปพูดไป ความมั่งคั่งและโอกาสสมัครมาพร้อมกับอันตราย ชีวิตของคนนักล่าปีศาจล้วนเต็มไปด้วยอันตราย ความจริงแล้ว โอสถต้านพิษที่เย่ฮานปรุงขึ้นมาค่อนข้างได้ผลดี แต่อาการของเขาค่อนข้างหนักการใช้โอสถถอนพิษเม็ดนั้นจึงไม่ค่อยเกิดประโยชน์อันใด ปกติแล้วเขาจะมีปฏิสัมพันธ์อันดีเฉพาะกับคนในตระกูลเท่านั้นและค่ารักษาที่เก็บในหอโอสถก็ค่อนข้างโหดร้ายไม่น้อย โอสถต้านพิษในระดับนั้นชายร่างกำยำคนนี้ไม่มีทางจ่ายไหวแน่ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนักหลอมโอสถผู้นั้นก็ไม่รอช้ารีบสั่งผู้ช่วยให้ไปเตรียมสมุนไพรเพื่อรอหลอมกลั่นโอสถทันที หญ้าเขียวหกชั่งโสมทับทิมแดงหกชั่งเครื่องในนกอินทรีเก้าชั่งและผสมดอกจันขาวลงไปด้วย หลังจากต้มจนเดือดแล้วนำมาให้ชายผู้นี้ดื่มจากนั้นก็เตรียมโอสถอีกสองชุดให้เขานำกลับบ้าน ผู้ช่วยนักหลอมโอสถรับคำสั่งและนำใบสั่งยานั้นส่งต่อไป เมื่อกลับมาเขากำลังจะเรียกคนไข้รายต่อไปแต่กลับมีใครบางคนยกมือหยุดเขาไว้ก่อน ตอนที่สี่การซักถาม คนที่โบกมือขัดคือชายหนุ่มผู้เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ตลอด เมื่อสังเกตเห็นว่าคนที่มาโบกมือขัดคือเย่หยวน ผู้ช่วยนักหลอมโอสถเริ่มลังเลเนื่องจากนายน้อยเย่นั้นเป็นบุตรชายเจ้าของหอโอสถที่นี่ แถมเขาเองก็ยังเคยได้ยินวีรกรรมแย่ๆของนายน้อยเย่หยวนมาก็เยอะ เขาจึงไม่กล้าขัดแต่อย่างใด ท่านลุงเฉินสูตรโอสถนี้ไม่ถูกต้อง มันอาจจะฆ่าเขาได้เลย เย่หยวนได้เดินเข้าไปใกล้ๆและกระซิบ เย่หยวนในตอนนี้นั้นไม่ใช่เย่หยวนผู้ไร้ค่าดุจเศษสวะอย่างแต่ก่อนแล้ว ท่านลุงเฉินได้ชื่อว่าเป็นนักหลอมโอสถแห่งหอโอสถแห่งนี้ก็แสดงว่าพวกเขาคือฝ่ายเดียวกัน ดังนั้นเย่หยวนจึงต้องกระซิบเพื่อมิให้คนอื่นได้ยิน นักหลอมโอสถผู้นี้นามว่าเฉินเหมียวเป็นนักหลอมโอสถอยู่ในตระกูลเย่มาเป็นเวลาหลายปี เขาจึงเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถืออย่างมาก ถึงแม้ว่าฝีมือในด้านการหลอมโอสถ เขามิอาจทัดเทียมได้กับเย่ฮานก็จริง แต่เขาก็มีฝีมือที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องไร้สาระจากนายน้อยเย่ เขาก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที นายน้อยเย่ท่านกล่าวอันใดออกมารู้ตัวหรือไม่ ท่านกำลังทำให้คนรอบข้างตื่นตระหนก แถมการที่ท่านมาพูดแบบนี้มันมิใช่การทำร้ายธุรกิจของพ่อท่านทางอ้อมหรือ และหากเป็นแบบนั้น พ่อของท่านคงไม่ใจอ่อนอย่างทุกทีแน่นอน ท่านจำต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนในวิชาโอสถให้มาก ไม่ใช่เพียงเพื่ออวดไปวันๆแต่เพื่อตำแหน่งผู้นำตระกูลในอนาคต เหล่านักหลอมโอสถอย่างเรานั้นต้องสั่งสมประสบการณ์มากมายจนฝังลึกถึงกระดูกดำ เอาล่ะ เจ้ากลับไปเถอะยังมีผู้ป่วยอีกมากที่กำลังรอการรักษา ความหมายในคำกล่าวของเฉินเหมียวชัดแจ้งเด่นชัดว่า ต้องการให้เย่หยวนออกไปจากหอโอสถ เขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทนเท่าไหร่นักกับเย่หยวน พ่อของเขาเป็นเสือหาใช่สุนัขไม่ ถึงแบบนั้นไฉนเด็กคนนี้กลับเป็นลูกสุนัขชัดๆหลายต่อหลายครั้งแล้วที่เฉินเหมียวจำต้องผิดหวังในตัวเย่ฮันในฐานะผู้เป็นพ่อ ในวันนี้เศษสวะตระกูลเย่เดินสี่ขาคลานไปรอบๆพร้อมเชิดหน้าชูคอ อวดฉลาดอย่างโง่เขลาไฉนเขายังเอาแต่ลูบศีรษะอีกฝ่ายเสมือนรักใครได้ลง หากมิใช่เพราะเศษสวะตระกูลเย่คนนี้มิใช่บุตรชายของเย่ฮาน เขาคงตบปากฉีกไปแล้ว หลังจากที่เย่หยวนสังเกตเห็นปฏิกิริยาของเฉินเหมียว เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายหาได้สนใจคำพูดของเขาไม่ เนื่องจากสูตรโอสถนี้ใช้กันอย่างแพร่หลายจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นมันไม่มีทางผิดพลาดได้เลย หากการวินิจฉัยอาการในครั้งนี้ของเฉินเหมียวมิได้กระทบต่อชื่อเสียงของหอโอสถโดยตรงแล้วก็ เย่หยวนเองก็ไม่คิดที่จะไปขัดเช่นกัน แต่หากเฉินเหมียวยังคงสั่งโอสถชนิดนี้อยู่ คนร่างกำยำที่อยู่ตรงหน้านี้จะไม่เพียงรักษามิหาย แต่นั่นยังส่งผลให้พิษทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก และในท้ายที่สุดชายร่างกำยำผู้นี้อาจถึงแก่ความตาย สำหรับผู้ป่วยในหอโอสถแห่งนี้โดยส่วนใหญ่ล้วนเป็นนักล่าสัตว์อสูรและเนื่องด้วยนักล่าสัตว์อสูรเหล่านี้ต้องนำชีวิตไปเสี่ยงอันตรายอยู่ตลอดเวลา ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงบาดแผลตามร่างกายเลย แม้กระทั่งบาดแผลฉกรรจ์ลึกก็ยังมีให้เห็นเป็นอาจิน เมื่อเขาพลาดท่าไปโดนพิษของสัตว์อสูรเข้า พวกเขาจำเป็นจะต้องไปรักษา ดังนั้นนักล่าสัตว์อสูรเหล่านี้จึงเป็นแหล่งรายได้หลักของหอโอสถแห่งนี้ และหากชายคนนี้ได้ตายไปในฐานะคนไข้ของหอโอสถ มันจะทำให้ตระกูลเย่ของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างยิ่งยวด จวบจนกระทั่งอาจเป็นการเปิดโอกาสให้คู่แข่งบางรายได้มาชักจูงคนไข้กลุ่มนี้ออกไปก็เป็นได้ ดังนั้นเย่หยวนมิอาจอยู่เฉยได้เลย หลังจากพินิจอย่างถี่ถ้วนแล้วเย่หยวนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืนสังเกตการวินิจฉัยที่ผิดพลาดนี้ของเฉินเหมียว เย่หยวนยืนนิ่งเฝ้าพินิจวิเคราะห์อย่างเงียบๆไม่กล่าวอันใดสักคำ ปล่อยให้อีกฝ่ายสาดวาจาหยามเหยียดใส่ จนลู่เอ๋อมิอาจทานทนได้อีกต่อไป นางโกรธอย่างมากและหันไปกล่าวกับเฉินเหมียวว่า นายน้อยมิได้พูดจาไร้สาระ เขาจะต้องมีเหตุผลแน่นอน เย่หยวนพลันเหลือบมองไปยังลู่เอ๋อเล็กน้อยด้วยอย่างประหลาดใจ พลางคิดในใจว่าเด็กสาวคนนี้เชื่อมั่นในตัวเขาขนาดนั้นเลยหรือ ทั้งๆที่ตัวเขาในอดีตนั้นชอบกลั่นแกล้งนางมาตลอด กระทั่งว่าทำร้ายจิตใจนางจนร้องไห้มาแล้วก็มี แต่ไฉนลู่เอ๋อก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่ล่ะ นางเชื่อใจในตัวข้ามากแต่เย่หยวนเองก็ทราบวาจาคำกล่าวลอยๆเช่นนี้ของลู่เอ๋อ รั้นแต่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ผู้เชี่ยวชาญด้านโอสถอย่างเฉินเหมียวเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆถือตนทรนงในศักดิ์ศรี มิต้องกล่าวถึงเลยว่าหากเขาโดนเซ้าซี้บ่อยเข้าจะเกิดอันใดขึ้น ในตอนนี้สีหน้าของเฉินเหมียวเสมือนดูหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆเขากล่าวตอบด้วยน้ำเสียงเย็นว่า เจ้าหนู ฟ้าต่ำแผ่นดินสูงยังหารู้ยังไม่ด้วยซ้ำ เหตุใด พวกเจ้าถึงไม่ลองอธิบายแล้วว่าข้าผิดพลาดตรงไหน สำหรับพิษงูเจ็ดปีศาจนั้นหากเย่ฮันอยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ควรทำหลอมกลั่นโอสถสูตรเดียวกับข้า แล้วเจ้าเป็นเพียง บุตรชายของเขาไฉนยังกล้ามีปัญหากับใบสั่งโอสถของข้าอีก ถ้าเจ้าอธิบายด้วยตัวเองไม่ได้แล้วก็ วันนี้กลับไป เจ้ารอโดนตีได้เลย โดยปกติแล้วเฉินเหมียวไม่เคยใช้วิธีแบบนี้กับนายน้อยของเขาเลย ซึ่งเขาเองก็มิได้มีเจตนาร้ายอันใดต่อเย่หยวนจริงๆ แต่วันนี้พวกเขาทั้งสองได้เข้ามายุ่งย่ามกับเรื่องการงาน รวมไปถึงชีวิตของผู้ป่วยอีกด้วย ดังนั้นหากเขาไม่พูดแบบนี้ สถานการณ์อาจยิ่งเลวร้ายลง และเขาอาจจะไม่เหลือที่ยืนในตระกูลเย่อีกต่อไป ชายร่างกำยำตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้ามาก เขาไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ตอนมาหอโอสถ เขาได้แต่ยืนตะลึงงันนิ่งๆอยู่แบบนั้น เขาได้แต่สงสัยว่าทำไมเด็กเหลือขอตรงหน้าถึงยังกล้าเถียงไปแบบนั้น แม้ชื่อเสียงของเฉินเหมียวจะมิสามารถเทียบเทียมได้กับเย่ฮาน แต่เขาก็ยังเป็นที่เคารพนับถือในฐานะนักหลอมโอสถแห่งหอโอสถ แถมรองจากเย่ฮานแล้วก็เป็นเขาที่ทรงอำนาจที่สุดณแห่งนี้ นอกจากความสามารถในด้านศาสตร์แห่งโอสถแล้ว เขาก็ยังมีชื่อเสียงเลื่องลือในด้านอื่นๆเช่นกัน นับภาษาอะไรกับเด็กน้อยคนหนึ่ง แม้แต่คนโง่ก็ยังสามารถตอบได้ว่าควรเชื่อใครมากกว่ากัน ในทีแรกชายกำยำผู้นี้ไม่รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้คือใคร แต่เมื่อได้ยินที่เฉินเหมียวเรียกว่า นายน้อย ทันทีทันใดเขาก็ทราบทันทีว่า เด็กหนุ่มคนนี้คือนายน้อยเศษสวะผู้ไร้ซึ่งความสามารถ ในฐานะที่เป็นนักล่าสัตว์อสูรและเขาเองก็ไม่ได้โง่เกินไป เขารู้จักเย่หยวนจากชื่อเสียงและวีรกรรมยอดแย่ที่ทำไว้ในรัฐฉินดี นามขานเย่หยวนช่างเลื่องชื่ออย่างมากจริงๆ เมื่อคิดแบบนี้ชายร่างกำยำพลันหัวเสียขึ้นในทันที เขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร แต่ไฉนเด็กหนุ่มผู้นี้ถึงคิดจะฆ่าเขาแบบนี้กัน เด็กหนุ่มคนนี้มิได้เป็นเพียงเศษสวะ แต่กลับยังมีจิตใจอันแสนโหดร้าย น้องชาย ท่านอาจารย์เฉินกำลังวินิจฉัยอาการของข้าอยู่ ได้โปรดอย่าเพิ่งมาขัดจังหวะเลย ชายร่างกำยำได้กล่าวขึ้นด้วยเสียงที่ต่ำทุ้ม แม้วาจาคำกล่าวว่าจะดูสุภาพแต่เห็นได้ชัดว่าเขากำลังไล่เย่หยวนให้ออกไปไกลๆอยู่ เท่าหากคนที่มาขัดขว้างเขามิใช่คนตระกูลเย่ คนอย่างเขาคงไม่กล่าวลั่นวาจาสุภาพเช่นนี้แน่นอน ท่านนักล่าโปรดใจเย็นลงก่อนข้าขอเวลาเพียงครู่เดียวเท่านั้น เฉินเหมียวผู้นี้ใช้ชีวิตก็อยู่กับแต่เรื่องสมุนไพรและการหลอมโอสถ รักษาคนมาตั้งมากมายรวมไปถึงเหล่านักล่าสัตว์อสูรเหล่านี้ก็เช่นกัน ไม่เคยถูกกล่าวหาว่า การวินิจฉัยของตนนั้นจะเป็นอันตรายถึงขั้นฆ่าชีวิตใคร เย่หอยวนอ ไหนเจ้าลองพูดมาสิว่าข้าผิดพลาดตรงไหน เพลิงโทสะภายในใจเฉินเหมียวยิ่งโหมทวีรุนแรงยิ่งขึ้น เขาถึงขั้นโพล่งลุกขึ้นยืนจากนั้นพลันจ้องเขมองงอใส่เย่หยวน หวังเพื่อสั่งสอนบทเรียนให้แก่เจ้าเด็กคนนี้ ก่อนที่จะไล่ออกไป นี่ ท่านอาจารย์เฉินพิษที่ข้าผู้นี้ได้รับไปนั้นอันตรายอย่างมากหากปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานอาจกำเริบหนัก โปรดระงับโทสะและรักษาข้าก่อนดีกว่าหรือไม่ พวกเขาทั้งสองเป็นเพียงเยาวชนหนุ่มสาว หาได้รู้จักหนังสือไม่และเอาแต่เที่ยวเตร่ไปวันๆเท่านั้น ชายร่างกำยำได้กล่าวขึ้นโดยไม่คิดว่าเฉินเหมียวจะโกรธเกรี้ยวขนาดนี้จริงๆ เมื่อเฉินเหมียวได้ยินดังนั้นเขาก็โบกมือทันที ไม่ต้องกังวลไปข้าแค่ต้องสั่งสอนบทเรียนให้สักหน่อย ไม่ได้ใช้เวลามากมายนักหรอกข้าผู้นี้ให้คำสัตย์ถือหลักประกันได้เลยว่า เจ้ายังไม่ตายแน่นอนในเวลาอันสั้น หากวันนี้มิอาจชี้แจงในเรื่องศาสตร์แห่งโอสถของข้าให้กระจ่างชัด วันหน้าข้ายังจะไปมีหน้ารักษาใครได้อีก เมื่อพูดเสร็จเขาก็หันมาถามนายน้อยเย่ของเขาต่อ ว่าไงไฉนไม่พูดล่ะ หากเจ้าไม่สามารถอธิบายด้วยตัวเองได้ว่าข้าผิดพลาดตรงไหน วันหลังเจ้าก็อย่ากล่าวหาคนอื่นอีกรู้ไหม โดยเฉพาะผู้ที่อาวุโสกว่าข้าจะไปรายงานเรื่องนี้กับพ่อของเจ้า เย่หยวนยืนอยู่ข้างๆโดยไม่พูดอะไรใดๆจนเมื่อเฉินเหมียวได้ถามเขาขึ้น เขาจึงเปิดปากและพูดว่า พิษที่ท่านนักล่าผู้นี้ได้รับหาใช่พิษของงูเจ็ดปีศาจไม่ สหายของข้าที่ตายไปต่างสิ้นใจลงด้วยเขี้ยวของงูเจ็ดปีศาจชัดๆอย่ามากล่าวหาว่าข้าจำชนิดงูผิดเลย ข้าเป็นนักล่าสัตว์อสูรมาไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วมีหรือจะไม่ทราบ แต่เหตุใดเจ้าถึงอยากให้ข้าตายนัก อัญญประกาศคู่ นักล่าสัตว์ได้กล่าวแทรกขึ้นมาก่อนที่เย่หยวนจะกล่าวจบ ฮ่าฮ่าเฉินเหมียวได้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันที ก่อนที่จะพูดว่า เจ้าคงได้ยินแล้วเลิกก่อร่างสร้างปัญหาให้คนอื่นได้แล้ว ข้าจะเรียกคนนำตัวเจ้าออกไป เฉินเหมียวสามารถระบุพิษของนักล่าสัตว์ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อนักล่าได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ดังนั้นเขาจะวินิจฉัยผิดพลาดได้อย่างไร นักล่าสัตว์อสูรผู้นี้เจนจัดมากประสบการณ์ เรียกได้ว่าตระกูลของเขาเป็นนักล่าสัตว์อสูรสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าชายร่างกำยำผู้นี้จะระบุงูผิดชนิด ท่านไปเถอะ ปล่อยให้ท่านอาจารย์เฉินรักษาข้าต่อ เจ้าชักจะซนเกินไปแล้ว หากเป็นแบบนี้ต่อไปธุรกิจของพ่อเจ้าอาจต้องพังเพราะเจ้า หากข้าให้กำเนิดบุตรชายนิสัยแบบนี้ ข้าก็ขอตายดีกว่า ในเวลานั้นเองเหล่าผู้คนที่อยู่รอบตัวเย่หยวนต่างรุมประณามหยามเหยียดเขา ทุกคนต่างเชื่อว่าเย่หยวนกุเรื่องขึ้นเพื่อให้คนอื่นๆหันมาสนใจ จึงเริ่มกล่าวไล่เย่หยวนไปในที่สุด ในขณะเดียวกันลู่เอ๋อกลับมิเคยรู้สึกไม่มั่นใจขนาดนี้มาก่อน นางได้แต่ดึงแขนเสื้อของเย่หยวนเพื่อให้เขาถอยกลับไปในทันที แต่เย่หยวนกลับไม่ยอมขยับไปไหนเลย นางกลัวอย่างยิ่งว่าคนพวกนี้จะยิ่งทำให้เย่หยวนเป็นคนก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นในอนาคต หัวใจของเย่หยวนสัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงนั้นได้ แต่เขาก็ยังส่ายหัวและตอบอย่างสงบเสงี่ยมว่า สิ่งที่เห็นด้วยตาอาจมิใช่สิ่งที่คิดเสมอไป ท่านนักล่า ท่านมิได้โดนพิษของงูเจ็ดปีศาจแต่ท่านน่ะ โดนพิษของงูเมฆาเจ็ดสีต่างหากล่ะ